เงินเฟืออยู่ประเทศอมข้างไทยสูงสุด6 8เปดเดี๋ยวนี้ลงมาเป็น3 8มจุดเป็ขาเจ้าลงมาหมดแล้วเงินตาของเฮาเดี๋ยวมีนักน่วงบริวาธรรมดาถึงขั้นบอบซ้ำสินทรัพย์ของเฮาลดไปตั้งครึ่งเท่าจนลงจนลงเฮ็ดเอาสภ่าเลาเถิงกับเดือดล้างทานซอสมีกันยกเถึงปฏิไทยที่ก็เจอเงินเฟือเส้นเดียวกันเตกับเกยได้ในสัวพีตาแล้วเป็นยังซอปปอล่า่านมาเป็นปีกับเกบอดาย เทมย่างทวีคูณนักนวงยิ่งกวัวเดิมพระท่านสมศัสมัยอังซรดแค่กองบัญชูที่นับถือข้าพเจ้าท่านตากองพารีสมาชกิกสภายห่งซาดคขสิบแปดเขวงใจสมบูรณ์คมีคำเห็นเพิ่มเติมจากที่ข้าพเจ้ามีคำเห็นในวันนี้เกี่ยวกับภาคงบประมาณข้าพเจ้าก็มีคำเห็นลงลึกจุดสําคัญของภาคเงินตาพวกเขาต่างเข้าใจว่า เงินตาพวกเฮาเดี๋ยวนี้ปัญหาหนักน่วงหนักน่วงบริเวณธรรมดาถึงขั้นบอบซ้ำธรรมดานเข้ามาเบิ่งจุดหมายพวกเฮาห้าปีนี้ GDP ต้องหัวคน2,888เทียบเท่หาห้าว่าก็ได้แต่1,814ห่างไกลกันหลาย GNI ต้องหัวคน2,288ดอลลาร์ห้าก็ได้แต่1,712ทั้งทั้งที่ไรครับภายในประเทศผลผลิตภายในประเทศเป็นเงินกีบ เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง4-4.5เดียวว่า,มาเมื่อเฮาหารไซอัตราและเปลี่ยนแล้วเงินกีบเฮาอ่อนค่าตกต่ำขณะน,นี้อีกประการหนึ่งเท่าเบื้องลึกไปนั่นนี่สูนส์ซิตีแห่งชาติได้เก็บกรรข้อมูลมานี่และดับราคาผู้สมัส่ CPI นี่นะปี2สองเขาตั้งไว้ร้อยจุดเดี๋ยวนี้เขายู่สองร้อยจุดหมายความว่าสินทรัพย์ของเฮาลดไปตั้งคครึ่งเฮาจนลง ตนลงอันนี้เป็นประเด็นสําคัญฉะนั้นเป็นปัญหาที่นักนงที่สุดคือกองประสุมสมัยยังาดสมัยที่หก็ได้กำหนดปัญหาเข็งหอนอัตราเงินเฟือปัญหาเลกเปลี่ยนราคาค่าคงสีบต่างๆและก็มี5มาตรการเนาะคือกับท่านประธานกรรมธิการแพนการการเงินก็ได้โจจีมอยู่ในรายกองประสุามฉะนั้นข้าพเจ้าขอ มีคำเห็นต่จ3.0ท่านประธานท่านประธานนายโจกีว่าคาดหมายเงินเฟ้อ1ตัวเลขใหญ่บอกท่านท่านก็มีคาเห็นไว้แล้วข้าพเจ้าคิดว่าไทยอิงทสภาพแล้วเนาะ,ะพวกฮ่องกบะบุคนลโทดสภาพการภายนอกสภาพการภายนอกถ้าว่าเบิง้งเงินเฟ้อ,อยุประเทศอมข้างนีไทยสูงสุด6 8เ,เดี๋ยวนี้ลงมาเป็น3 8เวียดนามสูงสุด6.2เดี๋ยวนี้ลงมา3 7โอโปจีปนเมื่อก่อนระดับสูง2 9เดี๋ยวนี้ลงมา1 9 กัมพูชา5.3เด๋ยนนี้ลงมา1.9ข้าเจ้าลงมาหมดแล้วหมายคามว่าสาเหตุเทียนวิการเงินเฟ้อจากทฤษฎีของเงินเฟ้อว่าเงินเฟ้อจะกรนําเขา้าในเมื่อประเทศออมข้างที่เรานำเข้ามะมนลดลงแล้วคิดว่าเท่าควบคุมได้กระแสตัวนี้มันลงแล้วแต่ความพยายามภายในเขามีสับปัญหาตั้งขึ้นบัดน,นี้ะระดับราคาภายในประเทศท่านประธานในจอจีมแล้ว พวกเขายัางบมีกลไกที่จะควบคุมราคาภายในประเทศเดี๋ยวนี้เขามีแต่ดัชนีราคาผู้สวมใส่ C P I แต่ P P I p r o d u c e r Price Index เขายัางพัได้เฮ็ดข้าพเจ้าได้ถามสงส,งสาติเมื่อกี้นี้ว่าพยายามที่สุดพยามหลายปีเลยได้ตั้งแต่ปี2016วันนี้เกือบ10ปีเกือบ7-8ปีอย่างนี้เพิ่นจะเริ่ม2 0 2 4ท่านประธานเต่ว่าเริ่มก็เริ่มยากเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าแลเบียบกันค่าเขายัางซับส้อนอยู่ บริษัทนําเข้าสองพันกว่าบริษัทบริษัทส่งออกหนึ่งพันกว่าบริษัทเดี๋ยวนี้ทางธนาคารว่าว่าเก็บกรรมสิทธิผู้ที่นําเข้าส่งออกต้องมีบัญชีเฉพาะต่างๆหากก็ได้แต่ร้อยสิบสองร้อยสิบบริษัทคณะบริจัดระเบียบว่าผู้ขายยกไปไหนไดผู้ขายย่อยไปไหนใดเขาเป็นไปบได้เขาเคยวอาถึงว่าบริษัทนำเข้าน้ำมันตะกี้สาวสาวกับบริษัทเดี๋ยวนี้ยังเหลือจากบริษัทดัดส่วนบได้ระเบียบการค้านี่มันเป็นกฎเกณฑ์ ถ้าเราเมื่อกดเกินเขาจัดสรนขายุยกขยอยบได้เขาก็ไปบวอดส่วนว่าสาเหตุที่สามเกี่ยวกับจิฏศาสตร์สังคมนี่หลายท่านว่าแล้วพวกเขาต้องหักหงแหนประเทศชาติของเขาเงินกีบคุ้นขางเงินกีบเนี่ยใดสุ่มใสเงินกีบอันใดอันนี้ประเด็นที่หนึ่งเงินเฟือประเด็นที่สองความต้องการเงินตาที่มากดดันอัตราแลกเปลี่ยนที่จังใดเขาต้องการเงินตาเพื่อสองสาเหตุไงหนึ่งเพื่อมาสำาักการนำเข้าที่ดวงร้าย อันโปรจำเป็นก็นยังเอานำเข้ามาในประเทศเหาควบคุมอยู่ด้านบ่อยใดด้านสากูลสาวกวาด้านด้านท้องถิ่นอีกจำนวนหนึ่งโปรัำกว่าห้าสิบทั้งหมดด้านเฮ็ดในใดภาษีเฮ็ดในใดวันนี้ความต้องการส่วนว่าเรื่องการทดแทนการนำเข้าพวกท่านมู้แล้วทดแทนการนำเข้า นอกจากควบคุมสิวให้สินค้า,าเขา้าแล้วทดแทนการน,นำเข้าพราเห็นว่าเดือนสิบปีสองพันสองสามนี้เงินเฟ้อพวกเราสองห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสูงสุดนี่หมดเสบียงอาหารนี่สิ่ทดแทนนใหญ่เนาะพิธีอาหารหมดเครื่องใช้ในเฮือนหมดฮักษาสุขภาพตัวนี้หลายท่านก็มีความเห็นกันยากแทนเนาะเพราะยุคยาทานัางต่างๆเขาก็ซื้อจากต่างประเทศที่ไรถ้าอาหารโรงแรมต่างๆ,างๆเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เขาอยังนำเขา้า ฉะนั้นผลประกอบการเขากับเท่าศูนย์นั่นแหละก็ต้องไลยส่งเงินให้ต่างประเทศเนาะอันนี้นี่ประเด็นที่สองนี่นักนงุ่งที่สุดประธานความต้องการเงินตายน่ะบพราะแม้เฉพาะแต่สำรับการนําเข้าคือข้อที่หนึ่งขาา้าพเจ้าวาถึงยังต้องสำาัะหนี้สินต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะหนี้สินต่างประเทศนี่แหละซูเว r ร i เ n d นี่น่ะอันตรายที่สุดอันนี้ก็ได้เนาะซึ่งว่าจะเป็นรัฐยืมเองหรือว่ารัฐทำประกัน,นอันนี้ เป็นปัญหาที่นักงล่วงเนา,าะขึ้ว่าเวลาแห่งชาติต่อไปพวกเขาซีได้ยบ้องประเด็นที่สามเมนการเอาเงินตาเข้าระบบท่านประธานก็ได้โจจีไปแล้วสนับสนุนท่านประธานได้สิโจจีไปแล้วคอกุญแจลันไก่เมนดิจิทัลอีโคโนมีนหันเป็นทันสมัยแก้ได้ทุกอย่างโปร่งใสเดี๋ยวนี้เท้าเาเบิ้งบ o p เนาะดูดูดสระ,ะสรัางระหว่างประเทศ เขาก็เห็นว่าไายการขาดเคลื่อนไลยการที่มีการยกเว้นกิจกรรมเศรษฐกิจที่บันทึกจดบันทึกลวงลายเนาะทางธนาคารเป็นหูดีเป็นเบืองบีโอพีเป็นกองหูจักทันทีเลยเนี่ยอันนี้ที่ไหนใดท่านประธานจะเห็นให้ทุกสิ่งทุกอย่างแกะไตโต๊ะมันขึ้นโต๊ะเห็นอะไรเนาะอันนี้ข้าพเจ้ากคคิดว่าสําคัญที่สุดก็แมเนว่า่วนหนึ่งก็เป็นหันเป็นสมัยแล้วก ธนา,าคารต้องมีแพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนนี้ชำระเป็นเงินดิจิตอลเป็นโบซ่ายเงินสดอาลองเบงการํำระทุกอย่างเกินแสนคลีบขึ้นไปโบหักเงินสดตัวอย่างขั้นบังคับไดเหตุใดเนาะลายท่านสมาชิกกบอกวา่ามาอดคั้นนี้หละมันต้องมีการบังคับมันต้องมีการาใส่มาตรการนี่ข้าพเจ้าขึ้นว่าทุกคนห้อมแงห้อมใจเท่าหักเลยหวงแหนประเสรศาตรหักห่องแหนในเงินกีบพวกพ,พันผ้าได้ทางประธานขอบใจ